สวัสดีครับ คลิป ดีๆที่ให้ความรู้กับท่านผู้ชมในเรื่องเกี่ยวกับการดูเนื้อพระ นะครับของอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์รายการกล้องส่องพระสยามก็มาพบกันต่อ วันนี้ก็จะเอาพระมาให้ชมแล้วก็แนะนำทางด้านในการดูเนื้อดูผิวแล้วก็การเปรียบเทียบ นะครับว่า พระกรุเป็นยังไงพระเกจิเป็นยังไง เนื้อแต่ละอย่างยังไงแล้วก็มี ให้ดูเปรียบเทียบด้วย แล้วก็จะบอกวิธีการดูให้นะครับ อย่าไปเอาเซียนมาเป็นที่ตั้ง อย่าเชื่อ เพราะเขาเอาตำหนิ เอามาเป็นที่ตั้ง มันไม่ถูกต้อง เดี๋ยวพูดคุยกันไปในรายการนะครับว่า ทำไมผมเนี่ย ไม่เชื่อนะครับผมเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเซียน เพราะผมเจอมาหมดแล้วตั้งแต่เซียนระดับหมู่บ้านไปถึงระดับประเทศ ยิ่งระดับประเทศนี่เขาเอาตำหนิมา พระที่เราได้มาเนี่ย เรารู้ว่าเป็นร้อยปีเนี่ยถ้าเป็นร้อยปีเนี่ยไม่มีพระเก๊ครับ เจอผมทีก็พูดไปอย่างเจออีกอย่างไปพูดไปอีกอย่างทั้งทั้งที่ดูพระองค์เดียวกัน องค์ที่ให้ดูครั้งแรก ครั้งแรกก็พูดไปอย่างครั้งที่สองพูดไปอย่าง เจอครั้งที่สามก็ไปอีกอย่าง ซึ่งเขาจำไม่ได้ นะครับว่าพระองค์เนี้ยเขาเคยดูมาพูดว่ายังไง ครับเดี๋ยวมาชม จากรายการของผมรายการกล้องส่องพระสยามอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ซึ่งเป็นข้าราชการครูบำนาญเกษียณมาสิบปีและได้สะสมพระมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ไปชมกันเลยครับ รายการกล้องส่องพระสยาม กับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มาให้ความรู้กันมาดูพระกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพระกรุนะครับที่มีชื่อเสียงดังแล้วก็ นักเลงพระนะครับหรือผู้ที่ชื่นชอบพระ หา สะสมกันนะครับก็เป็นพระ ลีลา กุวัดถ้ำหีบ ที่เป็นพระ อีกพิมพ์หนึ่งที่สวยงามนะครับ อันนี้เป็น ศิลปะของสุโขทัย ก็ เจ็ดแปดร้อยปี ก็ เวลาเขาทำพิมพ์เนี่ย มันจะมีทำพิมพ์นี้นะ เนี่ย สามองค์ติดต่อกัน นะอันนี้ เนี่ยศอก ศอกงอก นะครับอันนี้ศอกไหนเห็นไหม แล้วก็อันนี้จะมีข้างเม็ดนะครับ ก็พิมพ์เนี้ย ก็จะมี แล้วเวลา เวลาเขาปั๊มออกมาเขาก็จะเอาตอกนะครับเอาตอกตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้นะ ดูนะครับเนี่ยพิมพ์ ดั้งเดิมจะเป็นแบบนี้นะบางพิมพ์ แล้วอันนี้เขาจะไม่ตัดออก ก็เป็นพระ สามองค์นะฮะ องค์กลางก็จะเป็นลีลาข้างเม็ด นะครับเดี๋ยวลีลาข้างเม็ดนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ของกุแท้มันเป็นยังไง นี่นะครับ เนี่ย นะ เนี่ยมันจะเห็นชัดนะครับ เนี่ยฮะ แล้วแข็งแกร่งนะครับ เนื้อนี่เจ็ดแปดร้อยปีเราก็ต้องดูพระ ที่เราจะดูเนื้อเนี่ยว่า พระพิมพ์เนี้ยเป็นพระพิมพ์อะไรแล้วก็ยุคไหน นะครับกี่ปีแล้วก็มาดู นะฮะมาดูว่าเออเนื้อมันถึงไหม ทีนี้ถ้าเรามาดูไม่ไม่ไม่ถึงเราก็ต้องเอาไปเทียบนะครับอย่าง เอ่อเจ็ดแปดร้อยปีเราก็เอาไปเทียบกับเอ่อนั่นแหละครับ ของอยุธยา นะฮะ ตาม โบราณสถานนะ ทางเหนือก็สุโขทัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ ถ้าเป็นพันปีก็โน่นละ นาดูน นะ แล้วก็ลพบุรี นะอันนั้นก็ กุ ก่อนของสุโขทัยนะอยุธยาก็ทีหลังสุโขทัยอีกนะครับอยุธอยุธยานี่ก็จะเป็นประมาณร้อยห้าร้อยปีนะครับ เนี่ยครับ ดูเนื้อนะเนื้อ เนื้อเขาจะแกร่งนะฮะดู ผิวผิวอันเนี้ยเป็นผิวเดิมๆนะฮะ อ่า เห็นไหม ดัง เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ นะ เหมือนเหล็กเลยนะครับนี่เสียง นะเนี่ยแกร่ง ครับ ครับถ้าใครอยากจะดูของจริงก็โทรมาฮะนะอยากจะแบ่งปัน ไป ใช้ ไปขึ้นคอก็ โทรมานะครับ เบอร์ผมก็จะอยู่ด้าน ล่างของคลิปวิดีโอ เนี่ยดูอันนี้อันนี้อันนี้เหลือ อันนี้ อันนี้มันหักไปนะ ก็จะเหลือสององค์นะจริงๆจะต้องมีสามองค์ อันนี้ก็เหลือ เหลือสององค์นะ มาดูอันนี้ตัดแล้ว นะครับนี่พิมพ์ อันนี้ดำๆเนี่ยคือหมายความว่า มันมีสองกรณีนะฮะ เขาเขาเรียกเนื้อผ่าน แบบเผาสุกกับเผาแบบมันไหม้ คือคือ สุกจนกระทั่งแบบไหม้ฮะนะจะดำนะครับ จากเนี่ยฮะตรงนี้นะ จะเป็น จากจากตอนเผานะ ถ้าเนื้อดินเนี่ยของกรุเนี่ยส่วนมากเขาจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อดินเผาทั้งนั้นนะเพื่อให้มันแกร่งนะครับ ถ้าเป็นเนื้อดินดิบเนี่ยเขาถ้าเอาไว้กุนานๆเนี่ยเขาจะยุ่ยนะ เพราะฉะนั้นเขาต้อง เนื้อดิน นะสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องต้องเผานะครับ อันนี้เผากำลังสวยนะ เนื้อละเอียด แต่มีหลายเนื้อนะเพราะว่า เออแล้วก็กุถ้ำหีบเนี่ย มีมีมีกุบนกุล่างด้วยนะครับแล้วก็มีหลายไห ครับก็ ให้ชมกันนะครับ ถ้าใคร อยากจะให้ ดูพระก็ตัวนี้มาเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับก็อันไหนที่ผม ดูให้ได้ก็บอกว่าใช่ถ้าอันไหนที่ก้ำกึ่งผมก็บอกว่า เออเป็นพระประเภทน่าจะเป็นพระย้อนยุคหรือพระเกจิอะไรเงี้ยนะถ้าเนื้อมันไม่ถึง เพราะว่าการดูพระเราต้องรู้ว่าพระ พิมพ์นี้นะฮะ เป็นกุไหน กี่ปีอะไรเงี้ยนะแล้วเราก็มา ดูเนื้อ ถ้าเราดูไม่เป็นเราก็ต้องเอาไปเทียบกับโบราณสถาน มันก็ดูไม่ยากนะฮะเฉพาะเนื้อดินนี่มันมันดู ผมว่าพระกุเนี่ยจะดูดูง่ายกว่าพวกเหรียญนะ นะ เหรียญนี่ เหรียญนี่ก็ต้องรู้ว่า กี่ปีกี่ปี แล้วขึ้นกระดีแบบทำหรือว่าขึ้นเองอะไรเงี้ยมันต้องต้องดูไปแบบนี้อ่ะครับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้กับท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ